สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับสุดสัปดาห์นี้นะครับมีเกมการแข่งขันนะฮะที่ฮังการอริงที่ฮังการีอ้อพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันเอาไว้ตรงหน้าจอที่นี่เลยนะครับเพื่อนๆจะได้แคปหน้าจอมันจะง่ายกว่าจากที่ปกติเนี่ยที่ผ่านมานะเราอาจจะเอาไปไว้ในหน้าชุมชนผมเข้าใจว่า เพื่อนๆเนี่ยคงไม่ได้เข้าไปกดเข้าไปดูกันครบกันหรอกฮะมันก็เลยอาจจะพลาดกันไปนะครับแต่ถ้าขึ้นที่หน้าจอตรงนี้เปิดคลิปมาปุ๊บแล้วก็เจอเลยแล้วก็แคปอ่าหน้าจอกันเอาไว้จะสะดวกจะง่ายกว่าเนาะ แต่ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นเป็นรอบซ้อม เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ในพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอุ่นเครื่องนะครับจะนำเรื่องราวของค่ายส้ม McLaren เนี่ยมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังครับ ค่ายนี้ทีมนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งกับผลงานที่จะต้องบอกว่าโอ้สุดยอดมากครับใน home race ที่ซิลเวอร์สโตนในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ออสการ์ พิอาสตรีเด็กใหม่นั้นก็สามารถที่จะต่อสู้เพื่อ grid start ในกลุ่ม top สามได้จนนำมาซึ่งอันดับที่สี่นะครับเข้าเส้นชัยคันที่สี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แล้ว Lando Noris นะครับนี่คือโพเดียมอันดับที่สองโอ้โหตามจริงแล้วก็คือเป็นการอัปเกรดที่ดีคู่ฮะปกติเวลาเราเห็นแต่ละทีมเนี่ยนะครับทำการอัปเกรดนะฮะมันจะมีคนหนึ่งผลงานมาดีอีกคนหนึ่งผลงานอาจจะยังไม่ดี นั่นก็เป็นเพราะว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะปรับเนื้อปรับตัวยังไม่ได้กับ เจ้าอุปกรณ์ชิ้นใหม่ที่อัปเกรดมาหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ McLaren แน่ๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นดีมาตั้งแต่รอบการฝึกซ้อมจนรอบ qualify แล้วก็รอบแข่งขัน race จริงครับ แต่ใน <coughs> ตอนนี้นะครับ McLaren ที่น่าจับตามองไม่แพ้ผลงานก็คือเป็นในเรื่องของการที่พวกเขาเนี่ยนะครับเพิ่งที่จะเสร็จสิ้นจากการสร้างอุโมงค์ลมซึ่งมันก็กินเวลามาพักใหญ่ๆก็เลื่อนไปเลื่อนมาติดตรงนั้นติดตรงนี้ทีไม่เสร็จสักทีเนี่ย ตอนนี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาไม่มีอะไรแล้ว ทำไมจะต้องสร้างเองนะครับ มันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นถ้าไม่สร้างเองเนี่ยคือไปเช่าคนอื่นเขาไง ที่ผ่านมาไปเช่าโตโยต้าครับ ไปเช่าโตโยต้าที่นู่นที่โคโลนเยอรมนีนู่น เวลาจะทดสอบจะ test ทีก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสองรอบ นะฮะขนไปที่เยอรมันไป test เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องขนกลับมา ก็คือเสียค่าขนเนี่ยสองรอบแล้วก็ต้องไปเสียค่าเช่าให้โตโยต้าอีก ผมก็ไม่รู้ว่าจะสักกี่มากน้อยเพียงใดนะครับแต่ แซคบราวน์นะครับ ซี อี โอ ใหญ่ของทีมบอกว่ามันก็สูงอยู่เหมือนกันละ ก็เลยมองว่าโอเคนะฮะควรที่จะ ควรที่จะทำ <coughs> อุโมงค์ลมเนี่ยเป็นของตัวเองเพราะมันมันจำเป็นมันมีความสำคัญมากครับเจ้าชิ้นส่วนเจ้านวัตกรรมตัวนี้เนี่ย จะได้รู้นะครับจะได้หา limit รถจะได้มีผลกับการพัฒนารถโดยตรงเลยล่ะ ก็ทำตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ว่ามีแค่อุโมงค์ลมนะ ไป อัปเกรดยกเครื่องใหม่เลยครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำมาเนี่ยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หรือแม้กระทั่ง เครื่อง simulator อะไรอย่างเงี้ย คือรื้อใหม่หมดเลยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานในระยะยาวแซกบราวน์บอกมาอย่างนั้นครับ เขาก็ยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ <coughs> มันก็ลงทุนไปเยอะนะ อย่างเนี้ยไม่มีอุโมงค์ลมเนี่ยก็ต้องไปเดินทางเนี่ยก็ต้องไปเช่าเขา อุปกรณ์บางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้สร้างความสะดวกสบายให้กับ ให้กับพนักงานในการทำงาน ดังนั้นก็เลยเรียกว่านะครับยกใหม่รื้อใหม่หมดเลย เพราะว่ามีการตั้งเป็น McLaren Technology Center ใช่ไหมครับอ่าที่ Woking นี่ก็จัดมาที่นี่เลย คือมีการเสริมทั้งบุคลากรเข้ามา แล้วก็เสริมทั้ง เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานด้วย โอ้นะฮะ ก็ถือว่าสุดๆอ่ะ เรื่องของบุคลากร ก่อนหน้านี้ก็ได้หัวหน้าทีมคนใหม่ก็คืออังเกลสเตลล่าใช่ไหม ถึงแซกบราวน์ก็ออกปากชมปลอเลยนะครับว่าผู้ชายคนนี้สุดๆเลยยอดเยี่ยมมาก เนี่ยเขามาต่อยอดในสิ่งที่พวกเรามีตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ด้วยแนวทางการบริหารของเขาเข้ามาจัดการเรื่องกลยุทธ์เรื่องทางเทคนิคเนี่ย ให้มันออกมาดี นะครับก็ happy ไง ยิ้มหน้าบานนะแซกบราวน์ในซิลเวอร์สโตนที่อังกฤษก็สองคนทำผลงานได้ดีไง แล้วก็ เคลมให้เป็นผลงานของหัวหน้าทีมนะครับ แล้วก็มีที่ได้ทีเด็ดนะครับมาจากทีมอื่น อย่าง Red Bull เนี่ยก็ได้ ได้ร็อบมาเชลเข้ามา Ferrari ได้ใครนะได้ ได้ซานเชสเข้ามานะครับได้บิซานเชสเข้ามา เนี่ยไหมเห็นไหมฮะเสริมเรื่องของ organize เรื่องของระดับผู้บริหารเข้ามา แล้วมาพร้อมกับนี่แหละครับอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ เข้ามาสถานที่ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเห็นไหมมันก็เจ็บอะฮะเจ็บครับก็คือมันจะต้องทำภายใต้ ไอ้เจ้า <coughs> งบประมาณที่เขาจำกัดกันเอาไว้แต่เจ็บเนี่ยจบไหมมันต้องจบสิฮะ คือถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้มันมันมองมุมนึงมันก็ไม่ดีนะคือโอเคแหละคุณอะไรๆก็ต้องไปเช่าเขาหรือว่าคุณทนใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่มัน ยังไงล่ะประสิทธิภาพมันไม่ พอเนี่ย มันก็ส่งผลถึง การทำงานของพนักงานถึงความเชื่อมั่นถึง มันเป็นหลักของจิตวิทยาด้วยครับ ว่าถ้าพนักงานเนี่ยทำไอ้เจ้าอยู่กับตรงนี้เอาง่ายๆว่าอย่างเก้าอี้อย่างเงี้ยอยู่กับเก้าอี้ตัวนี้มาสิบปีแล้วอย่างเงี้ย อ้าวหรือว่าจะไปอยู่กับอะไรต่างๆที่เดิมๆมาแล้วไม่มีการพัฒนาสักทีนึงเนี่ยแล้วมีความสุขในการทำงานไหม ก็ไม่มีนะ โอเคนะครับอาจจะเงินเดือนเพิ่มอาจจะมีโบนัสมีอะไรเพิ่มเนี่ย แต่ สิบปีผ่านไปมันก็ต้องมีอะไรที่มัน มันมันพัฒนาขึ้นดังนั้นก็คือแซกบราวน์ก็ยอมเจ็บนะครับเจ็บแต่จบไหมก็คงจะจบนะ ผลงานในตอนนี้ก็ตามที่เห็นแหละฮะว่ามีการอัปเกรด นะฮะมีการอัปเกรดอะไรใหม่แล้วมันก็ส่งผล ในตอนนี้พวกเขาจะต้องทำสองเรื่องนี้ให้มันได้ ต้องดูนะครับว่าผลงานมันจะต่อเนื่องมาถึงที่นี่ไหมที่ฮังการีไหม หนึ่งละด่านแรกก็คือเขาจะต้องสลัดอัลพีนให้ได้ครับ ก็คืออาจจะเริ่มต้นได้ไม่สวยนะสำหรับ McLaren ในปีนี้เนี่ย แต่ค่อยๆครับค่อยๆเก็บมา แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนนะฮะในในการอัปเกรดที่ออสเตรียแล้วก็ที่อังกฤษเนี่ยครับที่ซิลเวอร์สโตนเนี่ยโอเคนะครับ ก็ต้องสลัดอัลพีนให้ได้เพื่อที่จะหนีนะครับขึ้นมาเกาะกลุ่มกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองก็มีแอสตันมาตินมี Mercedes แล้วก็มี Ferrari ตอนนี้ถามว่าเข้ามาเต็มตัวหรือยัง ก็ต้องตอบว่ายังก่อนครับยังก่อน ก็คือมันมายกระดับในสนามซิลเวอร์สโตนเนี่ย คือมันจะต้องอย่างน้อยๆต้องมีอีกสองเอาง่ายๆว่าเนี่ยก่อน ก่อนจะปิดครึ่งฤดูกาลเนี่ย จากนี้ไปที่ฮังการีแล้วก็ไปที่เบลเยียมเนี่ย ก็ลองนะครับลองให้มันเป็นเหมือนใน moment แบบซิลเวอร์สโตน ถึงจะพูดได้เต็มปากครับว่าโอเคละกลุ่มสองไม่ได้มีแต่เพียงสามทีมแล้วล่ะมี McLaren เนี่ยเข้าไป ผสมลงกับเขาด้วย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มานะฮะเออไม่มาอย่างเงี้ยเราก็คงจะต้องไปมองว่าคู่แข่งของพวกเขายังคงเป็นอัลพีนอยู่ ถ้าถ้าถ้าไม่มี moment เหมือนกับที่ซิลเวอร์สโตนนะ ใน <coughs> การลงทุนในคราวนี้เนี่ยนะครับแซคบราวน์ก็ วางเกมไว้ระยะยาวนั่นแหละ ก็คือเพื่อความสะดวกความคล่องตัวนะครับเขาก็คงไม่ได้มองในเรื่องแค่ตรงนี้ ไม่ได้มองว่าจะเอาแค่ว่าโอเคนะครับในระยะอันสั้นแต่มองไประยะยาว ดังนั้นนะครับ ครึ่งหลังนะครับ ครึ่งหลังผ่านกำลังที่จะเข้ามาหลังจากจบสองสนามนี้ไปเนี่ย ก็น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับว่าว่ามันจะเป็นยังไงแต่บางอย่างมันก็ยังก็ยังยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับอย่างสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาจะ ทำฮาร์ดแวร์ใหม่อันนี้เหมือนจะยังไม่เปิดใช้งานนะ แต่คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับ น่าจะเร็วๆนี้ เพราะว่าพนักงานบางส่วนที่มีการโยกย้ายถ่ายเทอะไรเนี่ยก็อาจจะมีนะครับที่ยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำงานกันแบบว่าเต็มตัวนัก คาดว่าคงจะเป็นหลังครับช่วงหลังฤดูกาลนี่แหละ สองสนามนี้ก็คงจะอาจจะเป็นอะไรที่แบบเดิมๆไปอยู่แต่เนี่ยฮะกลับมาหลังจากหยุดยาวพักครึ่งไปเนี่ยก็คงจะจัดหนักจัดเต็มเต็มสูบเลยล่ะ ก็รอดูนะครับรอดูเพราะว่าก่อนหน้านี้แซคบราวน์ก็ตั้งความหวังไว้กับนักแข่งทั้งสองคนเนี่ยไว้สูงนะ โดยเฉพาะผู้มาใหม่นะครับอย่างออสการ์พิอาสตรีเนี่ย ก็คือถึงขนาดว่าบอกว่า <coughs> จะไม่ยอมเสียคนนี้ให้ใครนะแล้วก็มั่นใจว่าอนาคตของ เจ้าหนูคนนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังยังอยู่ที่ McLaren เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จเลยล่ะ อืมนะครับก็ถือว่าเป็นการ สร้างนะครับสร้างสัญญาใจ อาจจะเป็นการบอกว่าเฮ้ยอย่าทิ้งเฮียไปไหนนะเว้ยอะไรอย่างงี้ไง <laughs> ก็คอยดูนะครับคอยดูอย่างน้อยๆก็คือแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่า เขาก็มีดีพอนะครับที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ในรอบคัดเลือกหรือว่ารอบ qualify อย่างน้อยก็มีดีพอนะครับที่จะงัดกับ Mercedes แม้ว่าจะเพลี่ยงพล้ำไปแต่มันก็เป็นจังหวะที่ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะ กับอันดับสี่ที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่ฟลุกครับ ไม่ใช่ฟลุก ก็คือ ก็ต้องให้เครดิตทั้งนักแข่งทั้ง Piastri ด้วยแล้วก็ให้เครดิตทั้ง ทันเซอร์ อ่าไม่ใช่ ให้ <laughs> เครดิตทั้งรถแหมจะไปเกี่ยวอะไรกับทันเซอร์ล่ะผมนี่ก็ว่าไป แต่นะครับทันเซอร์ก็มามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคือมาเป็นพี่เลี้ยงให้ดีกว่านะอ่านะครับมา เป็นคู่ซ้อมให้ ก็คือก่อนหน้านี้ก็เรียกว่า battle กับทั้งสองคนนี่แหละนะฮะ รุ่นน้องเนี่ยนะครับ Piastri เนี่ยอาจจะเอาทันเซอร์ไม่อยู่แพ้ความเก่าไปหรือเปล่า แต่ Lando Noris เนี่ยไม่ใช่ นักแข่งที่เป็นนักแข่งประสบการณ์น้อยเหมือนก่อนแล้วไง นะกระดูกพอตัวกระดูกแข็งพอตัวแล้วไง ก็เลยทำทันเซอร์ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> เอานะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่าครับก็เชื่อเหลือเกินนะว่า แฟนๆ McLaren ในบ้านเราเนี่ยก็ผมว่าเยอะอยู่ละนะครับเยอะอยู่ในระดับหนึ่งอยู่ยิ่งผลงานในแบบนี้มันดีฮะมันดีที่จะได้มีการ ต่อสู้กันแบบคู่คี่สูสีมากยิ่งขึ้น <coughs> ผมเชื่อนะครับว่า มันคงมีคนที่ มองผ่านหัวแถวไปแล้วล่ะในตอนนี้เนี่ยนะ มองผ่านหัวแถวแล้วก็มาโฟกัสผมสังเกตดูนะครับในที่นี่แหละที่พวกเราคุยกันในทุกวี่ทุกวันเนี่ย ก็คือมองผ่านไปใครจะหนึ่งใครจะสองนะ ไม่สนละใครจะหนึ่งดีกว่าใครจะหนึ่งไม่สนละ แต่สองสามเนี่ยนะครับมันอาจจะออกเป็นเขียวแมลงทับก็ได้มันออกจะเป็น เรียกว่า Arrow Silver ก็ได้นะครับหรือมันอาจจะออกไปเป็นค่ายแดงหรือมันออกจากเนี่ยจะเป็นค่ายส้มเนี่ยนะฮะก็ได้ ดังนั้นถ้ามันมีสี่นะฮะในกลุ่มที่สองเนี่ยโอ้โหดีเลยดีเลยครับ จะได้มันหน่อย เพราะว่าคน บางท่านก็รู้สึกว่าโอ้นะครับมันผูกขาดแบบนี้ไม่สนุกเลย ผมก็อยากจะพยายามเปลี่ยน mindset ของแต่ละท่านนะฮะที่คิดแบบนั้นว่า ก็ไม่ต้องไปลุ้นไงฮะอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะรู้ว่ามันลุ้นแล้วมันเป็นทุกข์ไงสำหรับคนไหนที่ไม่ใช่แฟน Red Bull เนี่ยก็คงจะรู้สึกโอ้ยไม่สนุกแต่ถ้าคนไหนที่เป็นแฟน Red Bull เขาบอกว่านี่แหละมันต้องแบบนี้ ดังนั้นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมามาลุ้นเนี่ยนะกลุ่มสองหรือไม่ก็คือมาลุ้นกลุ่มกลางตารางดีกว่า ไอ้หนึ่งแต้มสองแต้มนะครับอันดับเก้าอันดับสิบที่จะแย่งกันเนี่ย เพราะว่าผมเชื่อว่าหนึ่งในนั้นมันจะมีนักแข่งสายเลือดไทยนะครับน้องเล็กฮะอเล็กซานเดอร์อัลบอนเนี่ยอยู่ด้วยไง เนาะอ่าโอเคนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอกันไว้นะครับขึ้นให้ดูอีกรอบกันแล้วกันนะพรุ่งนี้นะครับสำหรับ f1 ที่ฮังการีในรอบ เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ก็หวังว่าคงจะไม่มีฝนไม่มีอะไรเหมือนกับที่บ้านเรานะเนี่ยในขณะที่ผมนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้ สี่โมงนะครับสี่โมงยี่สิบนาทีก็ครึ้มแทบจะทั้งวันนะครับแดดมาแป๊บเดียวแล้วก็หายแล้วก็ครึ้มแล้วก็หายสถานการณ์แบบนี้บอกเลยไว้เลยนะครับไม่น่าไว้ใจนะครับมันอาจจะโผล่มาทักทายตอนไหนก็ได้เนาะยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยในวันที่อากาศก็เปลี่ยนแปลงแบบนี้ลาไปก่อนครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ